หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบเดินทางไปพักผ่อนตามโรงแรมต่างๆ ลองนึกดูว่าในคืนที่เงียบสงัดที่สุด สิ่งที่อยู่ร่วมห้องกับคุณนั้นอาจจะไม่ใช่เพียงแค่ลมหายใจของคุณเอง เปิดบันทึกลับอันน่าสะพรึงกลัวจากทั่วทุกมุมโลก และนี่ก็คือ ยี่สิบ โรงแรมที่ดุที่สุดในโลก ที่แขกผู้โชคร้ายต่างก็การันตีด้วยประสบการณ์ที่ขนหัวลุก ไม่ว่าจะเป็นเสียงฝีเท้าปริศนา เงาดำที่ยืนจ้องมองจากปลายเตียง หรือเหตุการณ์ที่ประหลาดที่วิทยาศาสตร์นั้นยังหาคำตอบไม่ได้ เตรียมใจให้พร้อม และผมจะพาเพื่อนๆไปเช็คอิน เพราะบางห้องนั้น เราอาจจะไม่ได้นอนคนเดียว และนี่ก็คือเรื่องราวจากสถานที่จริง ที่อาจทำให้เรานั้นไม่กล้าปิดไฟนอนไปเลย ก่อนจะไปเริ่มนะครับ ผมก็อยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานต่อไป หนึ่ง The Stanley Hotel โคโลราโด สหรัฐอเมริกา โรงแรมสไตล์จอร์เจียนแห่งนี้ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวกลางหุบเขา เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า โดยตระกูลสแตนลีย์ ความโด่งดังระดับโลกเกิดขึ้นเมื่อ สตีเฟน คิง นักเขียนนิยายสยองขวัญกลับมาพักที่ห้อง สองหนึ่งเจ็ด และก็เจอเหตุการณ์แปลกประหลาดจนกลายเป็นแรงบันดาลใจในการเขียนเรื่อง The Shining แขกที่พักชั้นที่สี่นั้นมักจะนอนไม่ได้ เพราะมีเสียงฝีเท้าเด็กวิ่งวนมาบนหัวนอนตลอดคืน ทั้งที่ชั้นนั้นไม่ได้มีแขกที่มีเด็กพักเลย ส่วนในห้องโถงใหญ่ มันก็จะมีเสียงเปียโนบรรเลงขึ้นมาเอง ซึ่งเชื่อว่าเป็นฝีมือของฟลอราสแตนลีย์ ภรรยาเจ้าของโรงแรมที่เสียชีวิตไปนานแล้ว เธอยังคงลงมาเล่นเปียโนต้อนรับแขกเหมือนกับสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ และจุดที่โหดที่สุดก็คือห้อง สองหนึ่งเจ็ด และห้องโถงบิลเลียด สอง แฟร์มอนต์ แบนสปริง อัลเบอร์ตา แคนาดา โรงแรมทรงปราสาทที่สวยงามราวกับเทพนิยายนี้ซ่อนเรื่องราวที่สยองขวัญไว้ทางเดินหิน มีตำนานเรื่องเจ้าสาวผีสิง และพนักงานยกกระเป๋าผู้ที่ซื่อสัตย์ แขกหลายคนเห็นผู้หญิงในชุดเจ้าสาวสีขาว เดินล่องลอยในบันไดวน และจู่ๆชุดของเธอก็ลุกเป็นไฟ ก่อนที่เธอจะหายวับไป นอกจากนี้ก็ยังมีวิญญาณของแซม แมคคาวลี พนักงานยกกระเป๋าที่เกษียณและก็เสียชีวิตไปแล้ว เขามักจะปรากฏตัวในชุดเครื่องแบบเต็มยศ และก็ช่วยแขกเปิดประตูหรือว่าถือของ เมื่อแขกจะให้ทิป เขาก็จะสลายกลายเป็นหมอกหายไปในกำแพง และที่โหดที่สุดก็คือห้อง แปดเจ็ดสาม ที่ปัจจุบันถูกก่อกำแพงปิดตายไปแล้ว เพราะมีครอบครัวถูกฆาตกรรมที่นี่ สาม The Langham Hotel ลอนดอน อังกฤษ โรงแรมหรูระดับ ห้า ดาว ที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในลอนดอน เป็นสถานที่รวมวิญญาณกว่า เจ็ด ตนที่วนเวียนอยู่ไม่ยอมไปไหน ห้อง สามสามสาม คือห้องที่เฮี้ยนที่สุด และก็มีนักข่าว บี บี ซี เคยตื่นมาตอนดึก และก็เห็นแสงไฟประหลาดกลายเป็นร่างครึ่งตัว ของชายในชุดราตรีสมัยวิกตอเรียลอยเข้ามาหา เขาพยายามจะถามว่าต้องการอะไร แต่ว่าร่างนั้นกลับขยายใหญ่ขึ้น และก็พุ่งเข้ามาใส่จนเขานั้นต้องหนีออกจากห้องในชุดนอน และชั้นที่สามกับห้องอาหารก็มักจะเห็นผีทหารเยอรมันเดินทะลุประตูไม้เข้าไป สี่ The Queen Mary แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา อดีตเรือสำราญสุดหรูที่ปัจจุบันจอดเทียบท่าเป็นโรงแรมลอยน้ำ มีบันทึกว่ามีคนตายบนเรือลำนี้อย่างน้อย สี่สิบเก้า คน รวมถึงมีเหตุการณ์ที่เรือลำนี้ชนกับเรืออีกลำหนึ่ง จนมีผู้คนตายนับร้อย และห้อง บี สามสี่ศูนย์ ก็คือจุดศูนย์รวมความเฮี้ยน แขกที่เข้ามาพักจะเจอกับเสียงเคาะประตูอย่างแรงตอนตีสอง พอเปิดไปก็ไม่มีใคร แต่พอปิดประตูเสียงเคาะจะย้ายไปที่กำแพงห้องน้ำแทน นอกจากนี้สระว่ายน้ำชั้นล่าง ก็มักมีคนเห็นรอยเท้าเปียกน้ำของเด็กเดินไปตามพื้น ทั้งที่สระนั้นปิดใช้งานไปแล้ว และก็ไม่มีน้ำอยู่เลย แถมห้องเครื่องยนต์นั้นก็มีวิญญาณของช่างที่ถูกประตูไฮดรอลิกนั้นทับร่างจนขาดครึ่งอยู่ ห้า Ancient Ram Inn กลอสเตอร์เชียร์ อังกฤษ ที่นี่ไม่ใช่โรงแรมหรู แต่เป็นที่พักแบบโบราณที่สร้างทับสุสานนอกรีต และจุดที่เคยใช้บูชายัญเด็กเพื่อจะขอพรจากซาตาน เจ้าของที่พักคนก่อนถึงกับต้องนอนกอดคัมภีร์ไบเบิลทุกคืน เพราะเขามักจะถูกแรงล่องหนลากเข้ามาจากเตียง แขกที่มาพักมักได้ยินเสียงเด็กกรีดร้องมาจากใต้พื้นดิน และก็เห็นเงาสีดำขนาดใหญ่ที่มีเขายืนคุมเชิงอยู่ปลายเตียง ทำให้ไม่มีแขกคนไหนทนอยู่จนถึงเช้าได้เกิน สองถึงสาม รายต่อปี และห้องนอนของบิชอปหรือว่า The Bishop Room นั้นก็คือห้องที่เฮี้ยนที่สุด หก Grand Hyatt ไทเป ไทเป ไต้หวัน โรงแรมหรูใจกลางเมืองที่สร้างทับพื้นที่เดิมซึ่งเคยเป็นค่ายกักกันและก็ลานประหาร ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง วิญญาณที่นี่ก็เลยดุและก็อาฆาตมาก แขกที่มาพักจะไม่ได้นอนเพราะว่ารู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองตลอดเวลา บางคนก็เล่าว่าขณะกำลังอาบน้ำก็เห็นเงาสะท้อนในกระจกเป็นชายชุดนักโทษที่มีแผลเวอะหวะยืนอยู่ข้างหลัง แม้แต่เฉินหลงหรือว่าแจ็คกี้ชานที่เคยพักที่นี่ยังจะต้องรีบเช็คเอาท์กลางดึกเพราะเจอเหตุการณ์ที่แปลกประหลาด และจุดที่โหดที่สุดก็คือโถงทางเดินชั้นบนที่แสงไฟมักจะกระพริบตามจังหวะก้าวเดินของแขก เจ็ด Hotel Chelsea นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา แหล่งรวมศิลปินและก็นักดนตรีชื่อดัง แต่ก็เป็นสถานที่จบชีวิตของคนดังมากมายอย่างเช่นซิดวิเซียส ที่ฆาตกรรมแฟนสาวที่นี่ แขกมักจะได้ยินเสียงโต้เถียงกันอย่างแรงจากห้องข้างๆ แต่เมื่อไปตรวจสอบดูกลับเป็นห้องว่าง หรือเห็นวิญญาณของนักกวีไดแลนโทมัส เดินวนเวียนที่ทางเดินพร้อมกับกลิ่นวิสกี้โชยมาตามลม และจุดที่โหดที่สุดก็คือห้อง หนึ่งศูนย์ศูนย์ ที่เกิดเหตุฆาตกรรมแนนซี่สปันเกต แปด Russell Hotel ซิดนีย์ ออสเตรเลีย มันตั้งอยู่ในย่าน The Rocks ซึ่งก็เป็นจุดที่เก่าแก่และก็มืดมนที่สุดของซิดนีย์ เคยเป็นที่พักของกะลาสีเรือที่ติดกามโรค และก็เสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยว วิญญาณกะลาสีหนุ่มมักจะสิงอยู่ที่ห้องหมายเลขแปด เขามักจะจ้องแขกที่กำลังหลับด้วยตาที่เศร้าสร้อย แขกบางคนก็เล่าว่าพอลืมตาขึ้นมาก็เห็นเขายืนอยู่ที่ปลายเตียง พอตะโกนเรียกร่างนั้นก็จะค่อยๆจางหายไปในกำแพงไม้เก่าๆ และจุดที่น่ากลัวที่สุดก็คือบันไดไม้ที่มักจะมีเสียงฝีเท้าหนักๆเดินตามหลังแขกขึ้นไปข้างบน เก้า Dragsholm Slot นิวซีแลนด์ เดนมาร์ก ปราสาทเก่าแก่ที่ปัจจุบันเป็นโรงแรมหรู มีผีประจำถิ่นที่โด่งดังก็คือ The White Lady หรือหญิงสาวสีขาว วิญญาณของเธอเดินสะอื้นอยู่ตามระเบียงทางเดินทุกคืน ตำนานเล่าว่าเธอตกหลุมรักคนงานในปราสาท แต่พ่อของเธอโกรธมากก็เลยขังเธอไว้ในกำแพง เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ระหว่างที่บูรณะปราสาท ช่างก็ได้เจอกับโครงกระดูกผู้หญิงชุดขาวที่ถูกฝังอยู่หลังกำแพงจริงๆ ในสภาพที่ยังนั่งเก้าอี้อยู่ และจุดที่โหดที่สุดก็คือห้องโถงของปราสาท สิบ บาลิกาลี แคสเซิลโฮเทล ไอร์แลนด์เหนือ ปราสาทริมทะเลที่สวยงาม แต่มีอดีตที่ขมขื่นของเลดี้อิซาเบลล่าซอลที่ถูกสามีขังไว้ในป้อมปราการ เพียงเพราะว่าเธอไม่สามารถจะให้กำเนิดลูกชายของเขาได้ เธอก็เลยตัดสินใจกระโดดหน้าต่างลงมาเพื่อจะหนีความทรมาน ปัจจุบันเธอก็ยังคงทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้าน โดยการเดินเข้าประตูห้องพักของแขกทีละห้องในตอนกลางคืน เมื่อแขกเปิดมาเธอก็ยิ้มให้แล้วก็หายไป ทิ้งไว้เพียงแค่ความเย็นเยือก และจุดที่โหดที่สุดก็คือห้อง The Ghost Room ที่อยู่ในหอคอย สิบเอ็ด คารอสตา พริซันโฮเทล ลิปายา ลัตเวีย อดีตคุกทหารสมัยนาซีและก็โซเวียตที่ขึ้นชื่อเรื่องของความโหดทราม ปัจจุบันได้เปิดให้แขกมาลองใช้ชีวิตแบบนักโทษดู ที่นี่ไม่ใช่แค่การแสดง แขกที่มาพักเจอของจริง ทั้งเสียงกุญแจที่ไขประตูเหล็กเองกลางดึก เสียงฝีเท้าของทหารเดินตรวจตรา และแขกหลายรายเล่าว่าถูกกระชากตัวขึ้นมาจากเตียง โดยสิ่งที่มองไม่เห็นจนตัวลอย และจุดที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ห้องขังหมายเลข สิบเอ็ด สิบสอง เลอพาวิเลียนโฮเทล นิวออร์ลีน สหรัฐอเมริกา เมืองนิวออร์ลีนคือเมืองแห่งผีสิง และโรงแรมนี้คือศูนย์กลาง และก็มีวิญญาณอาศัยอยู่ถาวรกว่า หนึ่งร้อย ตน แขกที่กำลังนอนหลับมักจะสะดุ้งตื่นเพราะรู้สึกเหมือนมีคนมานั่งที่ปลายเตียง จนเตียงยุบลงไป เมื่อลืมตาก็จะเห็นหญิงชราในชุดสีดำนั่งจ้องมองอยู่ พร้อมกับกลิ่นดอกไม้ที่เหม็นเขียว เหมือนกับดอกไม้เน่าในสุสาน และจุดที่โหดที่สุดก็คือลิฟต์ที่มักจะเปิดเองในชั้นที่ไม่มีคนกด แถมไฟใน chandelier นั้นก็แกว่งเองอย่างบ้าคลั่ง สิบสาม Crescent Hotel อาร์คันซอ สหรัฐอเมริกา เคยเป็นโรงพยาบาลของดอกเตอร์นอร์แมนบาร์เกอร์ หมอเถื่อนที่อ้างว่ารักษาโรคมะเร็งได้ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาใช้คนไข้เป็นหนูทดลอง ในการทดลองที่น่าสยอง แขกที่มาพักจะเห็นวิญญาณในชุดพยาบาลเข็นรถเข็น ที่มีร่างคนไข้อยู่บนนั้น เดินหายไปในกำแพง ซึ่งก็เคยเป็นประตูห้องเก็บศพเดิม นอกจากนี้ในครัว พนักงานก็มักจะเห็นวิญญาณเชฟยืนทำอาหารอยู่ พอเข้าไปทักเชฟก็จะหายไป และจุดที่หลอนที่สุดก็คือห้อง สองหนึ่งแปด ซึ่งก็เคยเป็นจุดที่ช่างก่อสร้างนั้นตกลงมาเสียชีวิต สิบสี่ ทัชมาฮาลพาเลส มุมไบ อินเดีย โรงแรมหรูหราที่สุดในอินเดีย แต่ว่าสถาปนิกผู้ออกแบบชาวฝรั่งเศสกลับพบว่าโรงแรมถูกสร้างผิดด้าน หรือว่าหันหลังให้กับทะเล ทำให้เขาเสียใจมากแล้วก็กระโดดตึกฆ่าตัวตาย มีคนเห็นวิญญาณของเขายังคงเดินตรวจงานอยู่บนดาดฟ้าและก็ทางเดิน พร้อมกับเสียงถอนหายใจที่มันดังระงม แขกบางคนเล่าว่าเห็นเงาร่างคนลอยมาจากดาดฟ้า แต่พอไปดูที่พื้นกลับไม่มีอะไรเลย และจุดที่น่ากลัวที่สุดก็คือปีกตึกด้านในและก็ดาดฟ้า สิบห้า ใบหยกสกายโฮเทล กรุงเทพ ประเทศไทย ตึกร้าวฟ้าใจกลางเมืองที่มีคดีช่างติดป้ายตกลงมาเสียชีวิต สาม ราย ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากเหตุการณ์กระเช้าสลิงขาด แขกชาวต่างชาติจำนวนมากบันทึกว่าเห็นเงาดำวูบผ่านหน้าต่างกระจกชั้น หกสิบ ทั้งที่ไม่ได้มีระเบียงหรือว่าทางเดินด้านนอก บางคนได้ยินเสียงเคาะกระจกกลางดึก เหมือนกับมีคนขอความช่วยเหลือจากด้านนอกตึกที่ไม่มีที่ยืน และจุดที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ห้องพักที่อยู่ใกล้กับจุดติดป้ายโฆษณาเดิม สิบหก โฮเทลเดลซาโต โคลัมเบีย โรงแรมหรูที่ถูกทิ้งร้างไปนาน เพราะตั้งอยู่ริมหน้าผาน้ำตกที่เป็นจุดจบชีวิตของคนสิ้นหวังมากมาย ปัจจุบันนั้นเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์ และบางส่วนก็เปิดให้เข้าชม แขกที่แวะเวียนไปก็มักได้ยินเสียงกรีดร้องที่ดังแว่วมาจากน้ำตกตลอดเวลา และก็เห็นวิญญาณของผู้หญิงยืนร่ำไห้อยู่ที่ระเบียง พนักงานเล่าว่ามักจะพบคราบเลือดลึกลับที่ล้างไม่ออกบนพื้นทางเดิน ทั้งที่ไม่ได้มีใครรับบาดเจ็บเลย และจุดที่น่ากลัวที่สุดก็คือระเบียงชมวิวน้ำตก สิบเจ็ด ทอฟตาโฮมเฮอร์การ์ด สวีเดน คฤหาสน์หรูริมทะเลสาบที่มีวิญญาณเด็กหนุ่มที่มาจบชีวิตเพราะว่าถูกกีดกันความรัก ห้องหมายเลข สามสองสี่ แขกที่มาพักห้องนี้มักจะได้ยินเสียงฝีเท้าเล็กๆวิ่งรอบๆเตียง แต่เมื่อตื่นขึ้นมาจะพบว่ารองเท้าของพวกเขานั้นถูกสลับข้าง หรือข้าวของถูกย้ายไปที่อื่น แขกคนหนึ่งเล่าว่าเขาเห็นเด็กหนุ่มยืนร้องไห้อยู่ที่มุมห้องและก็พูดว่าเขาไม่ให้ผมแต่งงาน และจุดที่น่ากลัวที่สุดก็คือห้องพักเบอร์ สามสองสี่ และก็ใต้บันได สิบแปด เอมิลี่มอร์แกนโฮเทล เท็กซัส สหรัฐอเมริกา อาคารสไตล์โกธิกที่อดีตเคยเป็นศูนย์การแพทย์แบบครบวงจร มีทั้งห้องชันสูตรศพ และก็แผนกผู้ป่วยจิตเวช แขกเล่าว่าลิฟต์ชอบพาไปส่งที่ชั้นใต้ดิน ซึ่งเคยเป็นห้องเก็บศพ และประตูลิฟต์จะไม่ยอมเปิดจนกว่าจะได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆ นอกจากนี้ในห้องพัก แขกที่มาพักก็จะตื่นมาพบกับโทรทัศน์ที่เปิดเอง และก็เป็นช่องที่มีแต่ภาพซ่าๆ หรือว่า static แม้จะถอดปลั๊กออกแล้วก็ตาม และจุดที่น่ากลัวที่สุดก็คือชั้น สิบสอง และชั้น สิบสี่ สิบเก้า อาคาซากะวีคลี่แมนชั่น โตเกียว ญี่ปุ่น เป็นหนึ่งในสถานที่พักที่ขึ้นชื่อว่าดุที่สุดในญี่ปุ่น ที่มันตั้งอยู่ในย่านอากาซากะ แขกคนหนึ่งบันทึกว่าขณะที่เธอกำลังนอนหลับ เธอรู้สึกเหมือนมีมือขนาดใหญ่มาบีบคอของเธอจนหายใจไม่ออก และพอเธอลืมตาขึ้นมาก็เห็นเป็นร่างเงาดำมืดที่ไม่มีใบหน้าคร่อมตัวเธออยู่ เธอพยายามจะสวดมนต์จนร่างนั้นหายไป และตอนเช้าเธอก็พบว่าบนคอของเธอนั้นมีรอยช้ำมาจริงๆ จุดที่น่ากลัวที่สุดก็คือห้องพักเบอร์ สี่ศูนย์สี่ ยี่สิบ แกรนด์โฮเทลโบลิวา ลิมา เปรู โรงแรมขนาดมหึมาที่เคยต้อนรับคนดังระดับโลก แต่ปัจจุบันชั้นบนสุดถูกปิดตาย และก็ห้ามแขกขึ้นไปพักเด็ดขาด พนักงานเล่าว่าชั้นที่ปิดตายมักจะมีแสงไฟที่เปิดเองได้ และก็มีเสียงคนเดินปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนาน แต่เมื่อขึ้นไปตรวจสอบนั้นกลับเจอแต่ฝุ่นและก็ห้องว่าง แขกที่พักชั้นล่างเคยเห็นพยาบาลสีขาวที่เดินทะลุไปในกำแพงห้องอาหาร ซึ่งอดีตเคยเป็นจุดเกิดเหตุที่พยาบาลนั้นปลิดชีพตัวเอง และจุดที่น่ากลัวที่สุดก็คือชั้นห้าและชั้นหกที่ถูกปิดตาย สุดท้ายนะครับโรงแรมเหล่านี้ส่วนใหญ่มีประวัติเรื่องความตายที่ไม่คาดคิด หรือว่าความแค้น ซึ่งก็ทำให้พลังงานบางอย่างยังคงวนเวียนอยู่ หากเรามีโอกาสได้ไปพัก สิ่งที่แขกทั่วโลกแนะนำก็คือ อย่าทักเมื่อเห็นสิ่งที่ไม่ปกติ และก็อย่ามองไปที่ใต้เตียงตอนเวลาตีสามเด็ดขาด